สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะ ก็จะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำใครที่มีหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นสมุนไพรขัดหน้าตัวนี้นะคะ ซึ่งจะผสมไปด้วยธนาคาผสมคอลลาเจนนะคะ ในส่วนของสมุนไพรขัดหน้าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ผงขัดหน้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่มีมีผงพอกหน้าตัวอื่นๆ เราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ทุกคนช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะ ทุกคนทำมากทำน้อยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นมะนาวนะคะ ใครไม่มีน้ำมะนาวก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นวิตามินซีนะคะ ทุกคน ในส่วนของมะนาวเขาจะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะ ในสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวนะคะอ่าถ้าทำตอนเช้าเขาจะทำให้เราไวต่อแสงนะคะ จะทำให้เราเป็นฝ้าได้นะคะ ทุกคนให้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งช้อนชานะคะ หรือถ้าใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ถ้าใครใส่น้ำมะนาวนะคะ ทุกคนถ้าไม่ใส่น้ำมะนาวเราก็สามารถทำตอนเช้าได้นะคะ เราผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ถึงสีเขาจะไม่ถึงสีเขาจะเหลืองแต่เขาจะไม่ติดหน้าเหมือนขมิ้นนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ ทุกคน สมุนไพรตัวนี้ก็จะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะ ยิ่งมาผสมกับโยเกิร์ตแบบนี้ยิ่งเย็นมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ใครที่สนใจนาร่าคอลลาเจนนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นสีชมพูนี้นะคะ ทุกคนกระปุกสีชมพูนี้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ ทุกคนเขาจะช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ใครที่มีกระดูกเปราะบาง มีผมหมองงอกง่าย ผมหลุดผมร่วงนะคะ ทุกคน แล้วก็ริ้วรอย รอยตีนกา ผิวเหี่ยวเหี่ยว ผิวย่นย่น ผิวไม่เต่ง ผิวไม่ตึง ผิวไม่มีน้ำ ไม่มีนวล ผิวแห้ง ผิวกร้านนะคะ นาร่าคอลลาเจนตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ใครสนใจทักข้อความเพจมาได้เลยนะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจเป็นภาษาไทยเลยนะคะ ทักข้อความมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วโลกเลยนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที อย่างที่บอกนะคะ หรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ